สวัสดีครับผมวันนี้กับผม Plern Zone ครับก็มาอยู่ในเกม Ragnarok M Eternal Love สองจุดศูนย์ นะครับวันนี้ครับ ผมจะพาทุกคนครับมา รู้จักกับ อุปกรณ์ไอเทมบางอย่างนะครับ ก็เป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในการย้อมสีนะครับ มันก็ลักษณะหน้าตาเป็นอย่างนี้ครับก็จะมีพวกสีเขียวนะ แล้วก็จะมี สีเหลืองนี่ครับสีม่วงสีแดงอะไรประมาณนี้นะครับ แต่ว่าผมจะมาบอก เกี่ยวกับเรื่อง อ่าสีขาวกับสีดำครับซึ่งสีขาวกับสีดำเป็นอุปกรณ์ที่หายากมากครับบางครั้งเราไปซื้อใน Exchange นะครับนี่ครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ ก็เดินไปที่ เอ็น พี ซี ครับ Exchange เลย มันจะเป็นไอเทมสีย้อมที่เป็นสีดำกับสีขาวนะครับ คือมันมี จำนวนขายค่อนข้างน้อยนะครับแล้วก็หายากนะครับบางครั้งก็ไม่มีเลย เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูนะครับนี่ครับ
何かを探してます。
Exchange ครับ แล้วให้เลือกไอเทมนะแล้วก็วัตถุดิบนะครับนี่ครับตัวอย่างเช่นสีขาวเนาะ ราคา สี่หมื่นเจ็ดพัน นะครับ ถ้าเกิดเราซื้อนะครับเฮ้ยกดผิดนะครับถ้าเกิดเรากดซื้อนะครับนี่ครับ อ่ามันมีอยู่ประมาณหนึ่งร้อยสิบเอ็ดชิ้นเองนะครับ แล้วก็ไปดูสีดำนะครับ สีดำเนี่ยมีแค่เก้าชิ้นเองครับซึ่งมันหายากมากบางครั้งกดเข้าไปก็ไม่มีนะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนครับไป ทำเจ้าสีย้อมสีขาวสีดำกันนะครับให้เราเดินลงมาครับ
どちらでも欲しいものは必ず見つかるでしょう。
อ่าทางล่างก่อน เดี๋ยวมาหา เอ็น พี ซี คนหนึ่งครับที่ชื่อว่านี่ครับ สินค้าอีเวนต์นะครับกดเข้าไปคุยเลยครับ ก็จะมีอุปกรณ์บางอย่างที่ต้องใช้นะครับซึ่งเป็นขวดเนี่ยไอเนี่ยขวดเนี่ยครับสีแดงเนี่ย อ่า neutralizer นะครับอันนี้จะเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในการย้อมสีที่เป็นแบบผสมนะครับเราซื้อไปก่อนเลยสองอันนะครับ โอเคเรามีอุปกรณ์ครบแล้ว อันนี้จำเป็นต้องใช้มากนะครับขวดนี้ครับโอเคเดี๋ยวเราจะวาไปที่เมืองเมืองหนึ่งครับเป็นเมืองที่ใช้ในการทำในการผสมสีนะที่เป็นขาวดำนะ โอเคเราเช็คก่อน ครับเรามี วัตถุดิบสีแล้วครับแล้วก็มีขวดในการผสมนะซึ่งขวดนี้ก็ต้องใช้ทุกครั้งนะครับในการผสมขาวดำเนาะโอเค อ่ะ neutralizer นะครับ โอเคเราไปที่คาฟ่าครับแล้วก็ทำการ teleport นะครับไปที่เมืองโมร็อกนะครับ
お大事にね、お姉さん。
เดี๋ยวเราจะไปทำการผสมสีนะครับ เป็นสีขาวสีดำเราต้องการนะเป็นสีหายากนะโอเค ตอนนี้เราอยู่ที่โมร็อกแล้วครับเราก็ ไปทางเอ้ยไม่ใช่อีกทางหนึ่งครับหมุนหมุนก่อนหมุนกล้องครับ โอเคเรามาทางด้านขวานะครับ เอ็น พี ซี จะอยู่ทางประตูทางออกนะครับทางด้านขวานะครับ นี่ครับเราเดินเลี้ยวลงมานิดนึงนะครับจะเป็นเด็กผู้หญิงนี่ครับ ชื่อของเขาก็คือคนนี้เลยสมาคมนะครับ อ่าโมล็อกเกี่ยวกับย้อมสีนะครับ กดเข้าไปครับ นี่ครับ มันก็จะอธิบายครับ อ่ายกตัวอย่างเช่นครับ อันแรกเลยครับ เป็นสีม่วงนะครับ เขาก็จะบอกเราว่านี่ครับ สิ่งที่ต้องใช้ก็คือสีแดงสองชิ้น สีฟ้าสองชิ้นนะครับ แล้วก็เงิน ห้าพัน ซินีเนาะ ถ้าเรามีอุปกรณ์ครบมันก็จะให้เราผสมทำนะครับ ตอนนี้ของผมไม่ครบนะ เหมือนจะมีผมจะมีแค่อย่างละชิ้นนะ มันก็เลยผสมไม่ได้บอกให้ไปหามาก่อนนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูอีกอันนึงครับ กดคุยเหมือนเดิมนะครับ อ่าอันที่สองจะเป็นสีน้ำตาลนะครับ สีม่วงแล้วก็สีน้ำตาลนะ อันนี้เป็นสีหายากทั้งหมดนะครับ นี่ครับ มันจะใช้สีแดงสองชิ้นนะ แล้วก็เลมอนสีเหลืองครับสองชิ้นบวกเงินห้าพันซินีนะครับ อ่ะ ของผมก็ยังมีไม่ครบนะครับ โอเค เราไปดูอีกอันนึงครับ อ่ะ เป็นสีดำนะครับ black นะ อุปกรณ์ต้องใช้ครับ ก็จะมีสีแดงครับหนึ่งชิ้น สีเขียวหนึ่งชิ้นครับ สีฟ้าหนึ่งชิ้น แล้วก็เจ้าขวดครับ Neutralizer ครับหนึ่งชิ้นที่เราซื้อมานะครับ บวกเงิน เจ็ดพันซินีเนาะ ตอนนี้ผมก็ยังไม่ครบเหมือนดีครับ โอเค เราไปดู อ่ะ อีกอันนึงครับ รู้สึกจะมีอีกในเทมนึงนะ อ่ะ โอเค สีขาวนะครับ ให้กดเลือกสีขาวนะครับ อ่ะ สีขาวครับ ก็ต้องการสีแดงครับหนึ่งชิ้น สีเขียวหนึ่งชิ้น สีเหลืองหนึ่งชิ้น แล้วก็เจ้าขวด Neutralizer หนึ่งอันนะครับ บวกเงิน เจ็ดพันซินี อันนี้ผมมีครบนะ ผมก็กดผลิตได้เลยนะครับ เราก็จะได้อ่าในส่วนของเจ้าสีขาวมาครับนี่ครับ ได้สีที่คุณอยากได้หรือเปล่านะเขาถามนะ โอเค แล้วกดตกลงเรียบร้อยครับ เราเสียสีไปสามสีขวดหนึ่งขวดเงิน เจ็ดพัน เราได้สีขาวมานะครับ นี่ครับประมาณนี้ ราคา สี่หมื่นเจ็ดพัน นะครับ นี่ครับก็ง่ายครับ อ่า การที่เราผสมสีนะ ใช้เองนะครับ สีขาวสีดำ รวมถึงสีม่วงและสีน้ำตาลด้วยนะครับ มันเป็นสีหายากนะครับ มันหาซื้อยากเนาะ แล้วก็ไม่มี craft ด้วย ไม่ ไม่มี drop จาก monster นะครับ ต้องมา craft เองนะครับ โอเค ก็อยากให้ทุกคนครับไปลองทำกันดูได้นะครับ ไม่ยากครับ ก็ไปหาของไปหาอุปกรณ์มานะครับ อ่า เป็นสีพื้นฐานนะ สีพื้นฐาน สีแดง สีเหลือง สีเขียว แล้วก็สีฟ้านะครับ สีสีนะเป็นสีพื้นฐานนะ ถ้าเราไม่ไปฟาร์มหาเอาทำ quest อะไรเงี้ย เราก็มาซื้อกับ เอ็น พี ซี Exchange ได้นะครับ เขาก็จะมีขายเนาะ รวมไปกระทั่งถึงสีหายาก ขาวดำน้ำตาลม่วงก็ได้ ก็มีหมดนะครับ นี่ครับเราพิมพ์เอาก็ได้นะ ก็ประมาณนี้ครับ ก็วิธีในการทำสีย้อมเองครับ สีดำสีขาวเนาะ ง่ายๆครับ รวมถึงสีม่วงแล้วก็สีน้ำตาลด้วยครับ ก็ให้ทุกคนก็ไปลองทำดูนะ ก็เราไม่ต้องง้อ เอ็น พี ซี Exchange ก็ได้นะครับ เราก็สามารถที่จะหาเจ้าสีตัวนี้มาใช้ อ่า ทำนู่นทำนี่ในตัวเกมเราได้นะครับผม ประมาณนี้ ก็ไม่ยากครับเห็นไหมครับ ประมาณนี้เลย ขอให้คุณมีของเนาะ แล้วก็มีเงินนิดหน่อยนะครับ ก็ได้ไอเทมตัวนี้มาละ โอเค ก็ไม่เป็นไรครับ ก็ประมาณนี้ก็ฝากกด like ครับผม กด share นะ กด Subscribe กับช่อง Plern Zone ครับ เพื่อเป็นกำลังใจกันนะครับ ก็อย่าลืมกระดิ่งนะ เพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆด้วย พบกันใหม่คลิปหน้าผม See you again ครับผม สวัสดีครับ